เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเช้าวันนี้ เปิดกติกาศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ที่ประเทศสิงคโปร์ โดยกันนี้นับถอยหลังศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ที่ประเทศสิงคโปร์ระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคม ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี หกห้า นะฮะ ซึ่งกติกาที่จะใช้ในการแข่งขันมีดังต่อไปนี้ แข่งขันที่ประเทศสิงคโปร์นะฮะ ในการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ ซึ่งเขาก็ให้กำหนดมากฎเกณฑ์แต่ละข้อเนี่ย จะเริ่มจากที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน แต่ละชาติส่งรายชื่อนักกีฬาได้ถึง ยี่สิบสาม คน ข้อที่สอง ไม่มีเทคโนโลยีช่วยตัดสินใจหรือว่า วี อาร์ จะมาข้อที่สาม หากมีแต้มเท่ากันจะดูที่ Head to Head ก่อนนะ และข้อที่สี่นะฮะ Head to Head ยังเท่ากันอยู่ ดูผลต่างประตูได้เสียในครั้งนี้ ทางนี้ทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม A ร่วมสายกับชาวเมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ติมอร์เลสเต้ ส่วนเวียดนามอยู่กลุ่ม B ร่วมสายกับทางมาเลเซีย อินโดนีเซีย กัมพูชา และก็ลาว ซึ่งการแข่งขันจะมีขึ้นระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคม ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมปีหน้า โดยโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ของทีมชาติไทยนั้นจะมีดังต่อไปนี้ เริ่มจากวันที่ ห้า ธันวาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ติมอร์เลสเต้พบกับทางไทย สิบเอ็ด ธันวาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ไทยพบเมียนมา และ สิบสี่ ธันวาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ฟิลิปปินส์พบกับทางทีมชาติไทยในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิก เชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ จะเบียดแชมป์กับไทย สิงคโปร์ชุดใหญ่พ่ายไปเจ็ดประตูแบบเละเทะ โดยทีมชาติสิงคโปร์ภายใต้การนำทัพของทาสึยะโยชิดะ กุนซือชาวญี่ปุ่นที่ประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะเบียดแย่งแชมป์กับทางทีมชาติไทย และก็เวียดนามในครั้งนี้ ซึ่งสิงคโปร์ได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ และก็มีเป้าหมายเดียวก็คือต้องการคว้าแชมป์ต่อหน้าแฟนบอลให้จงได้ ซึ่งแมตช์ล่าสุดนั้นทำเอาแฟนบอลช็อกนะฮะ กันแบบตาตั้งกันเลยทีเดียวนะครับผม เมื่อทัพเดอะไรออนเนี่ยลงสนามอุ่นเครื่องในเกมล่าสุด พบทีมชาติโมร็อกโก ชุดลุยอาหรับคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้ ซึ่งผลปรากฏว่าสิงคโปร์พ่ายแพ้กับทางทีมชาติโมร็อกโกไปถึง หนึ่งต่อเจ็ด โดยสิงคโปร์ได้ หนึ่ง ประตูจากทางนอตรุน นาซารี นาทีที่ช่วง แปดสิบแปด นะฮะ ซึ่งทางนี้สิงคโปร์ฐานะเจ้าภาพ เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ มีคิวลงสนามพบกับทางทีมชาติไทยในวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ถึงนี้ เป็นแต่ว่างานนี้นะผมบอกว่าจะมาแข่งกับไทยและก็เวียดนามนะฮะงานนี้โดนอุ่นเครื่องไปเละเทะเจ็ดต่อหนึ่งพูดไม่ออกกันเลยทีเดียว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า แข้งทีมชาติไทยเจอเซอร์ไพรส์ที่ญี่ปุ่น โดยทางเมสซี่เจชนาธิปสงกสินธีราทรบุญมาทันและก็สิทธิโชคภาโสสามนักเตะทีมชาติไทยที่กำลังค้าแข้งในศึกฟุตบอลเจลีกของญี่ปุ่นในครั้งนี้ จู่ๆเจอเซอร์ไพรส์นะครับได้รับของขวัญสุดแสนพิเศษจากอาจารย์โยอิชิทาคาฮาชิเจ้าของการ์ตูนชื่อดังของญี่ปุ่นกัปตันซึบาสะในครั้งนี้ โอ้โหเป็นว่างานนี้ผมอาจารย์ลงทุนนะฮะวาดรูปเนี่ยรายบุคคลให้เลยเป็นที่ระลึกนะครับผมว่าแต่ละคนนั้นมีความสำคัญกับทางจากศึกเจลีกในครั้งนี้มากน้อยแค่ไหน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กระหึ่มรังแข้งเทพทรูแบงคอกไฟเขียวให้โค้ชชตะวันศรีปานดึงแข้งเทพเข้าสู่ทีมได้ โดยงานนี้ได้ผมกระหึ่มรังแข้งเทพกันเลยทีเดียวเมื่อทางแข้งเทพทรูแบงคอกจากฝูงไทยลีกกำลังจะเสริมความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นไปอีกเพื่อจะเข้าสู่ใกล้สู่แชมป์ประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ ซึ่งล่าสุดทางบอร์ดบริหารทรูแบงคอกนะฮะไฟเขียวให้โค้ชชตะวันศรีปานเสริมแกร่งทีมโดยศึกไทยลีกเลกที่สองนี้ โดยหนึ่งในนั้นนะผมก็คือเจ้าเชนสุพรรณทองสงประการหลังตัวท็อปทีมชาติไทยเพื่อจะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับซึ่งโค้ชชัตวันเนี่ยเคยร่วมงานกับทางสุพรรณทองสงมาแล้วสมัยที่พาทีมเมืองทองคว้าแชมป์มาแล้วนั่นเอง โดยสุพรรณทองสงเนี่ยยอมลดเพดานค่าเหนื่อยนะฮะหวังมาสร้างความสำเร็จกับทางทรูแบงคอก สำหรับสุพรรณทองสงผ่านการค้าแข่งกับทางอัสสัมชัญยูไนเต็ดสมุทรสงครามเมืองทองยูไนเต็ดและก็สุพรรณบุรี เอฟซี พร้อมกับเป็นการสำคัญหลักนะฮะให้กับทางทีมชาติไทยชุดใหญ่ในปัจจุบันนี้ นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะดูแล้วเนี่ยสุพรรณทองสงอาจจะได้ย้ายไปที่ ทีมทรูแบงคอกแข้งเทพในครั้งนี้ที่มีโค้ชชัตวันศรีปานคุมทีมอยู่ก็เป็นได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กระหึ่มลีกไทย แข้งทีมยักษ์ใหญ่ที่หนึ่งติดทีมชาติลุยศึกฟีฟ่าอาหรับคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้ โดยทำเอาฮือฮาวงการฟุตบอลไทยกันอีกครั้งเมื่อทางดิกอันโวคาร์นะฮะกุนซือทีมชาติอิรักประกาศรายชื่อเรียกตัวเรบินซูรากาเข้าสู่ทีม โดยประกันหลังจอมแกร่งจากสโมสรบุรีรัมย์ติดทัพลุยศึกเอฟีฟ่าอาหรับคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้ ซึ่งการแข่งขันฟุตบอลฟีฟ่าอาหรับคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นจะมีขึ้นที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม ซึ่งทางเรบินชูรากาแนวรับของทางบุรีรัมย์วัย สิบเก้า ปีกลายเป็นผู้เล่นตัวหลักของดิกอาโวคาส หลังถูกเรียกติดทีมคัดบอลโลกเอเชียในรอบสามช่วงฟีฟ่าเดย์สองนัดหลังสุดที่ผ่านมาพร้อมกับถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงสองเกมติดต่อกันในแมตช์ที่เสมอกับทางซีเรียหนึ่งต่อหนึ่งและก็แพ้เกาหลีใต้ศูนย์ต่อสาม สำหรับฟุตบอลฟีฟ่าอาหรับคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นเป็นรายการใหม่ที่เพิ่งถูกนะฮะรับรองโดยฟีฟ่า นานาชาติระดับ A-Match นะฮะหรือว่ามีการคิดคะแนนแรงกิ้งฟีฟ่าในครั้งนี้นั่นเองครับ ซึ่งเป็นการนำยอดทีมจากย่านตะวันออกกลางและก็แอฟริกันเข้ามาชิงแชมป์กันในครั้งนี้ ทั้งนี้ทางเบรบินซูราก้านะฮะจะประเดิมรายการนี้ครั้งแรกกับทางทีมชาติอิรักพบกับทางโอมานในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนโดยอิรักนั้นอยู่ในกลุ่ม A ร่วมสายกับทางกาตาร์โอมานและก็บาเรนซึ่งช่วงดังกล่าวนั้นศึกฟุตบอลไทยลีกจะพักเบรกการแข่งขันจากเลกแรกช่วงระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคมถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมปีหน้าโดยทีมชาติไทยนั้นจะเดินทางไปแข่งขันที่ เอ เอฟ เอฟ Cup สองพันยี่สิบ ที่ประเทศสิงคโปร์ในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ต้องไปรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บี จี เผยเหตุไร้ชื่อสารัชธีรศิลป์ชี้เป็นเรื่องยากใช้แข้งเดิมลงเตะถี่ยิบแบบนี้ โดยงานนี้ทางโค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์นะฮะผู้ช่วยโค้ชเดอะรับบิดบีจีปทุมให้สัมภาษณ์หลังทีมบุกไปแพ้การท่าเรือ เอฟ ซี ไปศูนย์ต่อหนึ่งในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เกมวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยถือเป็นการแพ้สองนัดติดต่อกันหลังจากที่ทางโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนกลับมาทำหน้าที่กุนซือใหญ่ต่อจากทางเกมที่บุกไปแพ้หนองบัวพิช เอฟ ซี ไปหนึ่งต่อสาม โดยทางโค้ชบอยได้เผยถึงการพักสองผู้เล่นสำคัญทั้งทางสารัชอยู่เย็นและก็ธีรศิลป์แดงดาที่ไม่เดินทางกับทีมไปว่าเรามาเยือนแพสเตเดียมด้วยความไม่พร้อมเรื่องตัวผู้เล่นเรามีการพักผู้เล่นที่มีอาการล้าจากเกมที่ผ่านๆมารวมถึงเกมนี้เราได้เตรียมวิธีการเล่นกับทีมในครึ่งแรกเพื่อจะประคองสกอร์ให้ได้แล้วและค่อยดูกันว่าครึ่งหลังเนี่ยเราจะแก้เกมมันได้อย่างไรแต่เราก็มาพลาดจากลูกสกัดเข้าประตูตนเองนะฮะมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ยากที่หนึ่งนะ ส่วนครึ่งหลังมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยซึ่งนักเตะที่ลงไปก็ทำหน้าที่ได้ดีลูกครอสของเรานั้นอาจจะลดประสิทธิภาพไปก็อย่างที่เห็นกันนะครับ ผมคิดว่าแฟนๆนะฮะ บอลบีจีนั้นเข้าใจสถานการณ์ของทีมทั้งการที่เรานั้นต้องเตะเย่าเยือนสามอาทิตย์เรามี เจ็ดถึงแปด เกมก็ยากอยู่แล้วที่เรานั้นจะได้นักฟุตบอลชุดเดิมๆในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ได้มาอาจเฉลยนะฮะว่าทำไม นัดนี้ บี จี ไม่เห็นแข่งแบบฟูลทีมเพราะว่าเตะกันทียิบแบบนี้ซะเหลือเกินงานนี้ก็รับกันไม่ไหวนะฮะต้องมาดูกันต่อไปกันละกันว่าจะมีการแก้เกมยังไงกันบ้างในสไตล์โค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนกับการกลับมาทำเป็นคำรบที่สองในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ